พลิกวิกฤตเป็นโอกาส อิงอิง อิงณภัสร์ ขอบคุณชาวบูลลี่ที่ทำให้มีงาน ผ่านเรื่องราวดราม่ามาโชกโชนสำหรับอิงอิง อิงณภัสร์ แต่ถึงวันนี้อิงอิงก็เข้มแข็ง ขึ้นพร้อมใช้ชีวิตให้มีความสุขล่าสุด เธอได้มีการออกมาเคลื่อนไหวส่งคำขอบคุณถึงคอมเมนต์บูลลี่ต่างๆ ที่ทำให้มีวันนี้ วันนี้เราได้มาเจอคนมากมายในสังคมใหญ่โตมากมาย เพราะคำว่าโอกาส เมื่อถึงวันหนึ่งเราก็เลือกที่จะแบ่งปันโอกาสให้กับคนอื่น คำว่าโอกาสมีค่ามากจริงๆ ไม่ใช่ว่าจะหากันได้ง่ายๆ จนทำให้อิงมาวันนี้ ถึงจะมีข่าวเสียทำให้คนเกลียด มีคนบูลลี่ อิงต้องขอบคุณพวกเขาที่ทำให้อิงได้งานที่เพิ่มขึ้น มีหลายสถาบันความงาม และโรงพยาบาลศัลยกรรมทั้งในประเทศและเกาหลี เสนอโอกาสให้เราได้ไปเป็นพรีเซนเตอร์ ทำก็ฟรีเงินก็ได้รับ ขอบคุณชาวบูลลี่มากๆ แต่คนที่รักเราก็มี อิงก็ต้องขอบคุณมากจริงๆ ที่เขารู้จักไตร่ตรองข่าว วิเคราะห์ในสิ่งต่างๆ ทำให้มีข้อสงสัยและวิจารณญาณในการลำดับความคิดความเป็นมาเป็นไป ทุกอย่างมันต้องมีเหตุการณ์อะไรก่อนหน้านี้เสมอ ทำให้คนต่างมีมุมมองที่กว้างมากขึ้น เป็นเหตุเป็นผล ที่ทำให้เราชอบช่วยเหลือคนอื่น แบ่งปันโอกาสดีๆ เหมือนที่เราได้รับ สู่คนอื่นที่ทำให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น แต่คำว่าโอกาสจะมอบให้ได้สำหรับคนที่สมควรที่จะได้รับ